ดราม่าผ่อนมือถือ เซฟกระทะฮ้าง โวยแบรนด์ดังชาวเน็ตซัด ติดเครดิตบูโร ดราม่าผ่อนมือถือ เซฟกระทะฮ้าง โวยแบรนด์ดังไม่ได้ชาวเน็ตซัด เครดิตบูโรติดมาก็จาก เกิดกระแสไวรัลในโลกออนไลน์เมื่อเพจ มนุษย์ป้า ได้โพสต์คลิปริสเป็นภาพของ เซฟกระทะฮ้าง อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังซึ่งก่อนหน้านี้เคยถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการจ่ายภาษีโดยในคลิปเขาออกมา โวยวาย เกี่ยวกับปัญหาในการ ผ่อน โทรศัพท์มือถือยี่ห้อดัง เครดิตบูโรทำพิษ ซื้อไม่ได้ผ่อนไม่ผ่าน รายงานข่าวระบุว่า เซฟกระทะฮ้าง ได้เดินทางไปซื้อโทรศัพท์มือถือยี่ห้อดังแต่กลับ ถูกปฏิเสธ การผ่อนชำระเนื่องจาก ติด เครดิตบูโรทำให้เขาออกมา ระบาย ความรู้สึกโดย พุ่งเป้า ไปที่ผู้บริหารของบริษัทมือถือ ในคลิป เซฟ ระบุว่า ผมเป็นผู้ใช้งานโทรศัพท์ของค่ายนี้มาโดยตลอดแต่พอจะผ่อนเครื่องใหม่กลับถูกปฏิเสธ ซึ่งสร้างความไม่พอใจให้เจ้าตัวเป็นอย่างมาก เจ้าของร้านโต้กลับ ซื้อสดทั้งหมด อย่างไรก็ตามหลังเหตุการณ์ดังกล่าวเจ้าของร้านโทรศัพท์มือถือที่เซฟ ไปซื้อมือถือออกมา เปิดเผยว่าความจริงคือเซฟได้ซื้อเครื่องด้วยเงินสดทั้งหมดและไม่ได้มีการผ่อนชำระเลยดราม่าทะลุโซเชียล ชาวเน็ตแซะกลับแรง เหตุการณ์นี้กลายเป็นไวรัลทันทีพร้อมกระแสวิจารณ์มากมายในโลกออนไลน์หลายคน ตั้งคำถามว่าการติดเครดิตบูโรเป็นความผิดของบริษัทมือถือด้วยเหรอ พร้อมแสดงความคิดเห็นในเชิง ตำหนิ เช่น ดังแล้วอย่าลืมตัวเครดิตบูโรติดมาก็เพราะผ่อนอะไรไม่ตรงเคยโทษตัวเองบ้างไหม ใช้คำว่า ผมใช้โทรศัพท์ของท่านมาตลอด พร้อมชี้นิ้วอืม จริงๆแล้วที่มีทุกวันนี้ได้ก็เพราะโทรศัพท์ของท่านไม่ใช่เหรอครับ ซื้อสดสิลุง ทำคลิปได้เป็นล้านวิวแค่โทรศัพท์เครื่องเดียวเอง
ที่นั่นนะครับ เพราะว่ามันเช็คเนี่ยมันบ่ผ่าน เครดิตผมไม่ผ่านเขาบอกว่าผมติดบูโรเขาไม่ติดอะไรครับ ฝากถึงผู้บริหารซัมซุงนะครับ ผมผมใช้มือถือของท่านนะครับ ตั้งแต่ตลอดการที่มีมือถือมือถือของซัมซุงผมใช้ยี่ห้อนี้มาตลอด แต่วันนี้ผมจะมาผ่อนของซัมซุง ของท่านครับแต่ว่าผมติดเครดิตบูโร ฝากไปถึงผู้บริหารซัมซุงของประเทศไทยนะครับ